หอยนางรมจ้าเนี่ย อันนี้หน่วยใหญ่เด้นี่ หน่วยใหญ่นี่ เนี่ยก็หน่วยใหญ่ เอาเบิ่งโขดนี่แม่นเบิดเลยเด้นี่เนี่ย โขดนี่แม่นเบิดหอยนางรม แต่ว่ามันหน่วยน้อยเนาะ อันนี้หน่วยใหญ่แน่ เดี๋ยวสิเคาะให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ โอ้ ได้บ่เนาะ สวยจังเลย หน่วยอ้วนพร้อมเด้ งาม เดี๋ยวอีกหน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่งก่อน อีกหน่วยหนึ่ง หน่วยอ้วน
น้ำล้างดี
ๆ นี่อีกหน่วยหนึ่ง
หน่วยทางใต้หลุด
โอ้ อันนี้ก็หน่วยใหญ่ อันนี้ก็หน่วยใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ สดๆ เลยเด้อค่ะนี่ โอเคจ้า